เรามากินอาหารเช้านะครับที่ร้านกิมโอชานะครับร้านใหม่ที่มหาสารคามนะครับ
แล้วก็กะเพราเหรอครับ
เอาแต่ไข่ลวกก็ได้
ได้ครับเอาแต่ไข่ลวกนะครับหนึ่งนะครับแล้วก็กะเพราหมูสับนะครับรับไข่ดาวด้วยไหมครับ
ไม่ไม่ ไอ้กาแฟโบราณครับ
อ๋อโทษทีโทษทีกาแฟโบราณ
ครับ
ครับหนึ่งแก้ว
กาแฟอีกแก้วหนึ่งครับ
ได้ครับเป็นกาแฟโบราณร้อนไหมครับ
ครับผม
ร้อนนะครับ
ผมเอาเย็นครับ
ได้ครับร้อนหนึ่งแล้วก็เย็นหนึ่ง
อ๋อกินร้อน
เอากินร้อนครับโอเค
อ๋อโอเคงั้นร้อนสองนะครับ ได้ครับขอทวนรายการอาหารนะครับของลูกค้ามีหมูยอทอดหนึ่งขนมปัง
ครับ
อุ้มซูมยังไงอ่ะ
ทรงเครื่องสี่ชิ้น
เอาไม่เห็นหวัดดีเลยอ่ะ
ข้าวต้มหนึ่งนะครับไข่เจียวฮ่องเต้หนึ่งไข่ลวกหนึ่งแล้วก็กาแฟโบราณ
สวัสดี
อันนี้เรากินชากันเหรอ อร่อย ข้าวต้มเรามาแล้วนะครับนี่นี่นี่ หน้าตาข้าวต้มอันนี้ไข่อะไรพี่นัน
ไปครับ
ไข่ข้นนะครับ
อยากให้แม่
ขนมปังยวนโอเค
ครับ
ขอกินขนมปังก่อนได้ไหมฮะ <laughs> พี่เดือนเขาสั่งสี่อัน ผมไม่ชอบปรุง
ไม่ลงไม่เป็นไร
อร่อย
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อสั่งให้
น้ำเปล่านะ
ครับ
อันนี้หมูยอทอดนะครับ พี่เดือนโชว์หน่อย
ไม่ถ่ายของตัวเองอ่ะ
ถ่ายแล้วตัวเองอ่ะ
น้ำเปล่าด้วยนะ
กล้องไม่ค่อยชัดอะของคุณนาย
อะไรนะ
กล้องคุณนายไม่ค่อยชัด
หืมครับ
อ่าไข่ข้นถือซ่อมกินดี
อันนี้อะไรอ่ะ ปังยวนนะครับ อ่าพี่ดวนกินอ่าพี่เดือนกินโชว์หน่อย
ปังยวน
ขนาดนี้ผอมจะทำอะไรก็ทำได้แล้ว
พ่อยังไม่กินเหรอ
ๆของพ่อยังไม่มาหรอก
พ่อสั่งอะไร
พ่อสั่งไข่ลวกกับ
พ่อกินปังยวนแล้วก่อนก็ได้
เขารับจับเลยเหรอ
ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วปังยวนเหรอ
ล้างแล้วจับเลย
อร่อย
อร่อยสุดๆเร็วแล้วมาเร็วแล้ว
อืมกาแฟเรามาแล้ว
ใช้โบราณ
พี่อุ้มสั่งกับข้าวอะไร อันนี้อันนี้เป็นเลยครับพี่พี่ไม่ปรุงครับ
อืม ไม่ปรุงไม่ปรุง
ผมไม่ ผมไม่ชอบปรุง ชอบกินจืดๆครับ
อาจารย์น้ำแข็งไหม
อ่ะเอาภาพสวยๆนะลูก เอาภาพสวยๆน้ำมนต์ภาพสวยๆใช้แอปไหม ช่วงนี้ช่วงเก็บภาพสวยๆนะครับ อืมเก่งให้อะร้านเก่งให้อะ ไหนดูซิ